นี่เราโทรหาเพชรอยู่ ทุกคน เราโทรหาเพชรอยู่ ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหลหนูไลฟ์สดอยู่ขอให้โทรหาพี่เห็นไหม
ฮะ
หวัดดีสิ
ไลฟ์สดโทรหาพี่ตอนนี้
<laughs>
ตาอ่อน
พี่ ดีๆ
อะไรดีๆแล้ว
หนูสวยไหม พี่ตอบสิ
สวยที่สุดในโลกอะ
<laughs> เขาบอกว่าฉันเป็นคนที่สวยที่สุดในโลก
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่นี่ไงหนูไลฟ์สดอยู่
อืม
<laughs> หนูว่าชมพี่ตลอดทั้งไลฟ์เลย
เสียงปลอมมาก
เขาบอกว่าโอ๊ยหนูอยากโทรหาเพชรจังเลย
อารมณ์ไหนของมันวะเนี่ย
พี่ดูสิ
ดูใครแล้ว
พี่สวัสดีเขาหน่อย
สวัสดีครับกี่คนเนี่ยโอ้500เหรอ
473 คน
อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาตัดผมพี่มาตัดผม
อ๋อแต่ผมเหรอโอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย
โอเคปัญญาอ่อนนุ่มนะ
<laughs>
เออ
โอเคบาย
ไม่
ทุกคน เห็นไหมเราไม่เคยโทรหาเขาเลยนะเว้ย เฮ้ยรับด้วยฮัลโหลพี่บิ๊ก
อะไรของมึงวะ
<laughs> พูดจากับน้องเพราะๆหน่อยน้องไลฟ์สดอยู่
อะไรของคุณ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
อะไรของคุณ
นี่พี่บิ๊กค่ะทุกคนรับสายด้วยนะคะปรบมือ หนูไลฟ์สดอยู่แล้วบอ
ทำไม
กว่าเป็นคอนเทนต์ให้โทรหาหนูสวยไหมตอบก่อน
ใครอะใครสวย
หนูสวยไหม
ก็ดูได้แหละดูได้นี่ถามนี่ดีกว่า
ใคร
ถามดีกว่า เอ็มถามได้ว่านุ่นสวยป่ะ
สวยไหม
สวยป่ะ เออไม่ต้องตอบเลยเอาสีหน้าพอ
เฮ้ย BM ยังไม่นี่เลยอ่ะ
เอ็มสวยป่ะ
สวยไหมดีๆตอบ
ต้องสวย
โอเคทุกคนแค่นี้นะพี่บิ๊กหนูหมดธุระละ
ป้าหนูรู้นะว่าแม่งอนป้าอยู่
<laughs> ทุกคนได้ยินไหม
ป้ายังไม่มาหนูบอกย่าว่า
<laughs> ทุกคนได้ยินไหม
ไปเลยบอกไปเลย
โอเคโอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ไปเลยป้ายังไม่หยุด
พี่อาน
ได้เท่าไหร่ก็ตังก็เป็นไง
นมัสการเจ้าโยม
พี่อัน
ไว้ยังไง
พี่อันตอบคำถามหนู ว่าหนูสวยไหม
ไหน
ให้ไลฟ์สดเขาฟังหน่อย
ถามว่าอะไรนะ
หนูสวยไหม
สวยไหม
ใช่
มึงถามเหมือนที่บ้านมึงไม่มีกระจก
ทุกคน <laughs> เอาดีๆหนูสวยไหม
เออสวยสวยสวย
พี่อ่านทำหน้าดีๆหน่อยทุกคนดูพี่อ่านทำหน้าดิ
สวย เออมึงสวยมึงสวยที่สุดแหละเออ
พูดตอบให้จริงใจหน่อย
จริงจริงใจมากเลยมึงสวยมากเลยนู่น โถทุย
แค่นี้แหละ
โอเคโอเค
โอเค รับยากมากสวัสดีคนในไลฟ์สดด้วยค่ะ
อะไร
เขาบอกเป็นคอนเทนต์ให้โทรหาพี่ๆ
โทรหาใคร
<laughs> โทรหาพี่ๆไง
มึงว่างไอ้อีดง ขอโทษขอโทษไลฟ์สดอยู่ขอโทษครับ ว่างมากไง
พี่ตอบคำถามหนูอย่างเดียวพอ
อะไร
หนูสวยไหมตอบให้ในไลฟ์สดเขาได้ยิน
ไม่สวยขี้เหร่มากเดินเจอที่เซ็นทรัลเนี่ยแทบจำไม่ได้ ใครไม่รู้มาเกาะแขน ได้ไม่คุยด้วยได้
ทุกคน
เจอกัน
ทุกคน
ได้
ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายแค่นี้แหละ
โทรมาให้ว่าโทรมาให้โดนด่า เพื่อ
พี่ทำหน้าดีๆ
สวยสวย
ตอบอย่าง
เองสวยที่สุดสำหรับพี่
จริงจัง
จริงจังเองสวยที่สุดแล้ว
หน้าพี่ไม่จริงจังเลยอ่ะ
จะให้หน้าจริงจังไงพูด
อ่ะหนูสวยมา
หน้าฉันนั่นหล่อหน้าฉันน่ะจริงจังจริงใจที่สุดแล้วไอ้นุ่น แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าจะเลี้ยงขนมมาเจอก็ไม่เลี้ยงอะไรเลย
หนูวิ่งหนีหนูวิ่งหนีแค่นี้แหละบาย
ไปไหนก็ไปไป